นะ
ได้ไปร้องเพลงด้วยเนาะร้องข้างกำแพง่
ใช
สุดใจ
กับมิว
กับพี่มิวเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับ
ดีค่ะกระแสตอบรับดีมากเลยทุกคนบอกว่าร้องเพลงได้นี่ก็แบบโอ๊ยจริงเหรอคะ
เออ
หรือว่าอัลบั้มต้องมาแล้วเออ
เอาแต่ว่าพี่
ทุกอย่าง
แต่เขาโดนทาบทามแล้วนะพี่เอกพี่ดีเจอ่ะทาบทามให้เราจะแบบมีซิงเกิลอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ เขาถามอยู่ว่าชอบเพลงแนวไหนก็เลยอุ๊ยหรือว่าความฝันที่ไม่เคยฝันมันจะเป็นจริง
อืม อืม
แต่เห็นหน้ามิว ศุภศิษฏ์นี่คือว้าวมากเลยเนาะ
อืม
เขาจีบเราเปล่าอ่ะ
ไม่
แต่เห็นเขาส่งหัวใจรัวๆมาให้เรานะในคอมเมนต์
ไม่ใช่ แฟนคลับหรือเปล่าใช
เออ่แฟนๆเชียร์จ้า
ค่ะ
อย่างนี้ด้าก็ไม่เป็นกังวลใช่ไหมเพราะว่าพอสละมงปุ๊บงานบันเทิงมากกว่าตอนมีมงอีก ใช่ไหม หมายถึงว่างานบันเทิงมีหลายอย่างให้เราทำมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะจริงๆวงการในวงการบันเทิงมันก็มีหลายแบบหลายเวเนาะที่จะไปได้ อืมก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ
อืม แล้วก็ พี่มิวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ไม่แน่ใจค่ะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าแบบเออเผื่อมีงานไหนที่อาจจะได้ไปออกงานคู่อย่างงี้เปล่าเออ
ก็เห็น
แต่หลังจากจบงานแล้วมีโอกาสได้คุยกันไหมคะ
ก็มีมันมีแบบตามคอมเมนต์มากกว่าค่ะ
ที่แฟนคลับเชียร์ใช่ไหม่
ใช ตามคอมเมนต์กันมากกว่า
แล้วแฟนเราไม่ว่าเหรอครับหนุ่มฝรั่ง
ไม่ว่าค่ะเพราะว่างานคืองานถ้าว่านี่ก็ต้องมาคุยกันแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงแยกแยะไม่ออกเออ
นี่ เอ
เราไปเหนือกว่าอย่างนี้เหรอคะตอนนี้
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ค่ะ